สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มีเรื่องเล่าประสบการณ์ขนหัวลุก ชื่อเรื่องว่า ลิเกเจอผี เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องเล่าของคุณกุ้งสุทธิราช นักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดัง ที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านรายการ The Shock เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่วัดแห่งหนึ่ง ในจังหวัดชัยนาทเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมา ในตอนนั้นคุณกุ้งมีงานไปแสดงลิเกอยู่ในพื้นที่จังหวัดชัยนาทครับ ซึ่งลักษณะของงานจะมีการจัดทั้งคอนเสิร์ตและลิเกควบคู่กันไป แต่การจัดงานในครั้งนี้ คุณกุ้งสังเกตเห็นว่า ทีมงานตั้งตำแหน่งเวทีค่อนข้างแปลก เพราะว่าไปตั้งตรงหน้าเมรุเผาศพพอดี โดยหันหลังเวทีให้เมรุ การแสดงของชาวคณะก็ดำเนินไปตามปกติครับ ซึ่งกำลังจะถึงช่วงเวลาออกคอนเสิร์ต พอดีวันนั้นมีนักร้องรับเชิญมาด้วยหนึ่งคน นักร้องคนนี้ก็เตรียมตัวขึ้นร้องเพลงครับ แต่ว่าเกิดปวดท้องเบา เขาจึงขอตัวไปทำธุระให้เรียบร้อยก่อนขึ้นเวที เวลาผ่านไปประมาณ สองถึงสาม นาที นักร้องคนนั้นก็เดินกลับมาด้วยท่าทีเปลี่ยนไป คือมีอาการตื่นกลัวอย่างเห็นได้ชัด หน้าซีด มีเหงื่อผุดขึ้นตามใบหน้าเป็นเม็ดๆ ทีมงานก็ถามว่าเป็นอะไร ไม่สบายหรือเปล่า แต่เขาก็ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกักว่าไม่เป็นอะไร หลังจากขึ้นเวทีร้องเพลงเสร็จ นักร้องคนนี้ไม่พูดไม่จากับใครเลยครับ แล้วเขาก็บึ่งรถกลับที่พักทันที แล้วเขาก็โทรกลับมาบอกทีมงานในภายหลังว่า ระหว่างที่เขาลงไปทำธุระส่วนตัวก่อนขึ้นเวทีนั้น เขาเห็นผู้ชายตัวสูงใหญ่ ใบหน้าเขียวช้ำ ยืนจ้องมองเขาในขณะที่กำลังปัสสาวะอยู่ ซึ่งดูก็รู้เลยว่านั่นไม่ใช่คนอย่างแน่นอนครับ หลังจากที่ชาวคณะลิเกส่วนหนึ่งได้รับรู้ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น พวกเขาต่างก็พูดคุยกันถึงเรื่องนี้ว่ามันคืออะไรกันแน่ และในจังหวะที่กำลังจับกลุ่มคุยกันอยู่นั้น พี่ผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นคนแต่งหน้าให้นักแสดงก็เดินเข้ามาถามว่า คุยเรื่องอะไรกันเหรอ พวกเขาก็เลยเล่าเรื่องที่นักร้องคนนั้นเจอดีให้พี่เขาฟัง พอแกได้ยินแบบนั้นก็ทำท่าตกใจ แล้วพูดว่า พี่จะบอกอะไรให้ เมื่อกี้พี่เห็นผู้ชายตัวโต ตัวนี่ดำมะเมื่อมเลย มีโซ่ตรวนที่ขา เขาเดินขึ้นไปบนเวทีอยู่ตรงหน้าพ่อแก่น่ะ แต่พี่ไม่กล้าทัก ตอนแรกพี่ว่าจะไม่เล่าให้ใครฟังแล้วเชียว ทุกคนพอได้ยินแบบนั้น ก็ถึงกับขนลุกขนชันขึ้นมาทันที วันนั้นการแสดงยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ จนหลังจากลิเกเลิก พวกเด็กไฟเด็กเวทีก็จะมาช่วยกันเก็บของ แล้วมีอยู่คนหนึ่ง เขาขึ้นไปบนนั่งร้านสูง เพื่อจะขึ้นไปเก็บไฟบนเวทีลงมา และในจังหวะนั้นเขาก็มองลงมาที่หน้าเมรุ ปรากฏว่าเขาเห็นผู้ชายตัวดำร่างสูงใหญ่ ถูกล่ามด้วยโซ่ตรวน เดินไปเดินมาอยู่หน้าเมรุในความมืด พอเห็นแบบนั้น เด็กเก็บไฟคนนั้นก็โยนทุกสิ่งทุกอย่างในมือทิ้ง แล้วลงมาจากนั่งร้านทันที เช้าวันรุ่งขึ้น ทีมงานจึงลองไปถามชาวบ้านในละแวกนั้น ชาวบ้านก็บอกว่าที่วัดนี้แรงมาก มักจะมีคนพบเห็นวิญญาณอยู่บ่อยๆ บางครั้งมีคนเห็นเป็นลักษณะผู้ชายที่มีแค่ครึ่งท่อน ห้อยอยู่บนต้นไม้ แสยะยิ้มให้อย่างน่าสยดสยอง ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ มีคนเห็นผู้ชายตัวดำๆ คลานออกมาจากปล่องเมรุเผาศพ ในเวลาโพล้เพล้ จนผู้คนเริ่มกลัวไม่กล้าเฉียดเข้าไปใกล้บริเวณวัดหลังตะวันตกดิน และมีอีกครั้งหนึ่ง คุณกุ้งและชาวคณะได้ไปจัดแสดงอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งก็จำเป็นที่จะต้องตั้งเวทีอยู่หน้าเมรุเช่นกัน สาเหตุเนื่องจากพื้นที่วัดที่จัดงานมีอยู่จำกัด คืนนั้นการแสดงก็ดำเนินไปตามปกติ แต่มีอยู่จังหวะหนึ่งที่ผู้ชมท่านหนึ่งนำเอากล้องมาบันทึกวิดีโอ ในขณะที่ลิเกกำลังแสดงอยู่ แต่เมื่อนำเทปนั้นมาเปิดดู มันเหมือนกับมีคลื่นสัญญาณบางอย่างมารบกวน เขาจึงได้ลองย้อนภาพในวิดีโอกลับไปกลับมา แล้วก็ได้พบกับบางอย่างที่ผิดปกติในเทปนั้น เพราะปรากฏเป็นแขนคนลักษณะบวมใหญ่ ห้อยลงมาจากมุมบนด้านข้างเวที ก่อนที่จะหดกลับไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเขานำวิดีโอนั้นมาให้ทีมงานดู ก็มีคนลองพยายามหยุดวิดีโอตอนที่เห็นมือห้อยลงมา แต่เมื่อหยุดภาพแล้ว กลับไม่เห็นต้องใช้วิธีกอกลับอย่างเดียว มือปริศนานั้นจึงปรากฏออกมา เรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้น คุณกุ้งก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ เพียงแต่อยากนำมาเล่าสู่กันฟัง บางทีอาจจะเป็นเหล่าสัมภเวสีที่ออกมารับส่วนบุญเวลาที่วัดมีงานบุญใหญ่ก็เป็นได้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ